ครับนี่คือ ใช้ใบไม้เศษไม้นะครับเศษใบไม้เศษอาหารต่างๆครับ เรามาใส่แล้วหมักนะครับนี่จะเป็นปุ๋ยดินครับดินนะครับ นี่ครับดูดิครับท่าน ข้างล่างเป็นดินเลยนะครับ เป็นดิน ใบไม้นะครับพอปลูกแล้วจะเป็นดินครับผมไม่ได้ใส่ดินเลยนะครับเนี่ย นะครับเราก็ได้ปุ๋ยนะครับทำโคขนาดนี้สวยมากนะครับนี่ ครับ เราก็ได้ปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยจุลินทรีย์นะครับ สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับโควิดนะครับช่วงโควิด อยู่บ้านทำปุ๋ยครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติครับ นี่ครับปุ๋ย ขยะ นี่เราจะตักปุ๋ยข้างล่างเอาไปใช้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะ นำใบไม้เศษไม้มาใส่อีกนะครับเพื่อจะได้ปุ๋ย ไว้ใส่ต้นไม้นะครับ ใส่ทุเรียน นี่ครับเราจะเอาไปใส่โคนทุเรียนครับ ใส่ บางๆครับใส่ผสม ปลูกส้มโอแดง ปลูกทุเรียนครับ หมักแล้วเป็นปุ๋ย นี่ครับเราจะใช้ปุ๋ยนะครับ ที่ตักมาจาก ธนาคาร ปุ๋ยอินทรีย์ นะครับเราจะนำมาใส่โคนทุเรียนนะครับ มันจะรากมันออกมาถึงนี่แล้วมั้ง เก็บรากมันหรือเปล่าเนี่ย นี่รากทุเรียนนะเนี่ย รากทุเรียน มาถึงนี่เลย นี่ปลูกได้ปีนะครับสิงหา นี่ตัวนี้สวยที่สุดตัวนี้ โอ้นี่ราก ที่นี่เลย นี่ปลูกได้ สิงหานะฮะก็ได้ปีนี้ มีรากมัน ราก ออกมานะราก ครับงั้นเดี๋ยวโรย ปุ๋ยอินทรีย์ริมๆ เราเอาปุ๋ยอินทรีย์นะที่ ได้จากตรง ได้ที่จากการหมักนะครับเอามาใส่ นี่ รากมันนะครับรากของทุเรียน ยอดมาก ครับเราก็เอา ปุ๋ยนะฮะอินทรีย์เขาใส่รอบๆครับ แล้วก็เอาดินกบนะครับ นี่การปลูกก็เนาะ สูตรใครสูตรมันนะครับ ก็ทดลองกันไปครับ เป็นก็เลี้ยงฮะตายก็ปลูกใหม่ นะฮะนี่ มาดูต้นครับอันนี้เราก็ใส่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ดิน มาโรยรอบๆกบปุ๋ยอีกครั้งหนึ่ง ต้นนี้ สมบูรณ์ที่สุดต้นนี้ สมบูรณ์ที่สุด สมบูรณ์ที่สุด ครับขอบคุณในการชมครับ